โอเค สวัสดีครับทุกคน เออเสียงผมอาจจะดูแปลกหน่อยเพราะ ง่วงนอน โอเค วันนี้ก็จะเป็น คิว แอนด์ เอ ตอบคำถามให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ เริ่มที่คำถามแรกเลย คำถามแรกจากคุณเอิมอ่านชื่อไม่ออก เอฟ เอฟ กินไอติมจุ่มมาม่าเผ็ดมาเลเซียโชว์หน่อย เอ่อ ขอดูเงินในกระเป๋าแป๊บนึงนะครับ ต่อไปจับคำถามเอิมคุณทำไมชื่อมันต้องเป็นภาษาอังกฤษกันหมดเลยวะเนี่ย เป็นภาษาไทยกันหน่อยสิ <sighs> นายอยู่โรงเรียนอะไร คิว แอนด์ เอ อืม คำถามนี้ค่อยพูดรู้เรื่องกันหน่อย เออ ผมอยู่ที่ แต่คนปลาซิลทูเน่าจงโชว์โง่ใน พับจี ซะ โดน airdrop ทับตาย ผมลบ พับจี ไปเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องถามว่าจะโดน airdrop ทับตายหรือไม่ ผมไม่มีทางโชว์โง่เด็ดขาด เพราะว่าผมโง่อยู่แล้ว จากคุณ ไอ จี ยู เอส ที เอฟ เอฟ พี่ชายทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้หน่อยครับ ผมบอกทุกคนเลยนะตอนนี้เลยนะครับว่าผมไม่มีตังค์ที่จะซื้อ ซื้ออาหาร บ้านผมจนอยู่แล้ว ผมจะไปซื้ออาหารพวกนี้ได้ยังไง เข้าใจนะ you know คนต่อไปจากคุณจี อายุเท่าไหร่ อายุก็ประมาณสิบสองแล้วครับ ถึงแม้จะไม่ใช่สิบสองบริบูรณ์ก็ตามทีเถอะ ต่อไปจากคุณวาสนาน้อยคำคง ใช่ไหมวาสนาน้อยคำคง น่าจะใช่แหละ คุณหล่อไหม ก็ถ้าใครดูผมตอนต้นๆ คุณจะเคยเห็นหน้าผมใน คลิปลูกโป่งมหัศจรรย์ แต่ว่าผมลบไปแล้วแหละ คุณคงไม่ได้เห็นหน้าผมอีกแล้ว ก็จะบอกไว้หน้าตรงนี้เลยว่าหน้าผมก็ ไม่ค่อยหล่อมากเท่าไหร่ น่ารักเกียจด้วยซ้ำ ส่วนใครอยากจะเห็นหน้าผมแล้วก็ผมจะไม่เปิดหน้าจนกว่าจะมี ยอดวิวยอดผู้ติดตามหนึ่งล้านคน ผมถึงจะเปิดหน้า ฮ่าฮ่า ส่วนตอนนี้ผมอาจจะต้องไปแล้วเพราะว่าคอมเมนต์มันมีน้อยมากแถมไม่ค่อยมีใครถามเรื่องอื่นเลย เออแล้วก็ตอนดูคลิปนี้เสร็จอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย